สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งพี่น้อง ไอ้ ได้ปอกข้อ ปอกข้อม้านี่แหละครับปอกข้อโดตัวหนึ่งก็ไปถอดเอามาแต่ในข้อโด อีกอันหนึ่งไม่หน่อยเพิ่นก็ซื้อมาไว้สงสัยมาให้ให้ลูกดิกมันใหญ่ครับ ก็เลยถอดมาใส่ให้ทองท่านกับทองแถบผูกเสือกซะเลยครับพี่น้อง ลามดีกว่า ปล่อยออกมาหายางกิน หญ้าหายางตากแดด แต่ว่าตอกลักไว้ครับ ผูกไว้ กระสันบ่ได้พี่น้อง เป็นลมแท้ แดดแห้งๆสินี่ ตอนนี้มัน บ่ทันได้ไปซื้อเสือกใหม่เนาะครับเนาะก็เอาไปไปได้เสือกงัวของ ปู่มา แต่เสือกงัวมันผดยาวบาดนี้ ก็เลยทบสองทบมัดใส่หลักเดียวกัน <laughs> ทบสองทบไอ้ บ่บ่อยากตัดของเพิ่นนะครับ เสือกของเพิ่นลามงัวมันยาว มัดสองทบใส่ตัวหนึ่งสองทบใส่อีกตัวหนึ่งมัดมัดสี่ทบแต่ว่าไปใส่หลักเดียวกันนะครับ แยกกันไปแยกกันออกซ้ายออกขวาไป ลองเบิ่งถ้าเกิดว่ามันของมันหยุ่งมันหยังก็สิสิไปหาซื้อเสือกใหม่ครับ แต่ว่า ถือว่า เป็นการเริ่มต้นครับพี่น้องเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าสิจับเพิ่นใส่ปลอกคอบ่ได้จับเพิ่นผูกเสือกบ่ได้นะ แต่ว่าเพิ่นก็แล่นอยู่ดอกแล่นแต่ว่าเราก็จับล็อกคอล็อกไอ้ล็อกโต้เพิ่นไว้เลย กอดไว้ยังค่อยใส่กอดไว้แล้วก็ปรับ ปรับแล้วก็กอดไว้แล้วก็มัดเสือกนะครับ เพิ่นก็บ่ดิ้นดอก พอดีมานั่งเบิ่งไอ้ นั่งเบิ่ง เพิ่นกินอาหารน้อง สวยๆ ใต้ร่มบักม่วงมาเลยเย็นดีละพี่น้องนั่งเก้าอี้เขียวนี่แล้วตอนแรกเกือบหงายหลัง หลับครับ เพราะยามคืนบ่เป็นอันหลับอันนอนครับพี่น้อง แป๊บๆตื่นแป๊บๆตื่นเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็เสียงนั่นเดี๋ยวก็เสียงนี่ ตื่นก็พอดีมานั่งสิหลับก็เลยขึ้นไปเอาเก้าอี้เอนอยู่เทิงดาดฟ้าลงมานอนซะเลย นี่เป็นจั่งใด ยาแก้แพ้ใส่ไปสองเม็ดเมื่อวานนี้ เป็นยาแก้แพ้แบบบ่ง่วงครับ คันจมูกยิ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 กมันเป็นประจำครับพี่น้องบ่าวโทนสิเป็นประจำเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่โรงสีเนาะ จากฝุ่นห้ำฝุ่นแกบฝุ่นเข่า ไอ้เครื่องจักรสารเคมีพวกนี้นะครับ ใส่ผ้าปิดจมูกบางเทื่อก็เอาบ่อยู่ครับ มันก็เลยเป็นภูมิแพ้พักผ่อนน้อยอากาศเปลี่ยนเป็นทันทีครับคันจมูกน้ำมูกไหล บางเทื่อน้ำมูกน้ำตาไหลยิบๆออกมาจังซี่นะครับ ก็เลยได้ ซื้อยาภูมิแพ้ติดโตไว้ตลอดครับ โดนบัดนี้พอแต่ออกมา ออกมาอยู่จั่งซี้เนี่ย มันก็ดีขึ้นครับพี่น้อง อาการมันดีขึ้นมันบ่ค่อยเป็นเนาะครับ โดนๆเป็นเทื่อหนึ่ง เอ่อ เกิดอากาศอากาศเปลี่ยนแปลง ถูกไอฝนหรือว่าไอ้เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ เนี่ย มันก็สิเป็น เบิ่งติ หม้องแปลนๆมีบ่พากันหมุนเข้าไปได้ไปหมุนเอาใบกระเสกแห้ง นี่แบบนี้เพิ่นมักกินครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปผูกใส่ ใส่ ใส่ไอ้คอกไว้บ่กินได้แบบนี้ แต่ถ้าเอาถิ่มไว้ข้างนอกปล่อยออกมานี่เพิ่นมากิน มักเล็มกินแบบแห้งๆจั่งซี้ล่ะครับ นี่ครับ สำหรับน้องทองเพิ่มตอนนี้นะโยเพิ่นก็ได้นำออกมาไว้ในเดินหญ้าแล้วครับ น้องทองเพิ่มกับน้องทองอุไร เพิ่นได้เอาไอ้หัวลวดน้ำน่ะ หัวน้ำน่ะ หัวลวดไหม หัวตะข่ายลวดน่ะ เอามาล้อม ให้น้องสองทองเพิ่นได้กิน ได้กินไอ้กินหญ้าในเดินหญ้าแบบสบายใจนะครับ คอกก็สิให้เพิ่นขยับออกมาหม้องรกงัว พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งได้ครับ เข้าไปติดตามเบิ่งได้นำไอ้ช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ เป็นช่องของนายโยกับน้าแหวว เพิ่นก็สิถ่ายเกี่ยวกับน้องทองเพิ่มนี่แหละครับพี่น้อง เกี่ยวกับน้องทองอุไร ความน่าฮัก ความตีด ความน่าฮัก ความบ่สนโลก หรือว่าความน่ารักสดใสของน้องทองอุไร อยู่ใกล้ๆกันกับความน่ารักบ่สนโลกของน้องทองเพิ่ม สิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งกันครับ ติดตามได้ในช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ เดี๋ยวบ่าวโทนค่ำๆสิไปไปถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ เอาเอาไปแล้ว บ่เคยถืกมัด บ่บ่เคยถืกล่ามเสือกครับ เพิ่นก็สิจั่งซี้ละแรกๆ มื้อนี้เป็นจั่งใด มื้ออื่นเราค่อยพัฒนาไปเรื่อยครับ ปรับปรุงไปเรื่อยเนาะ มื้อนี้ใส่เสือกสองเส้น มื้ออื่นก็เดี๋ยวสิไปซื้อเสือกมาใส่เส้นเดียว ลักไผลักมันแบบนี้นะครับ มื้อนี้ลองเบิ่งย้าน ย้านจับบ่ได้ บ่แม่นหยังดอก ย้านจับเพิ่นไอ้มัดเสือกบ่ได้ ก็เลยยังบ่ทันได้ไปซื้อเสือกครับ เอา เอา อ่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา แหลนซ้ายแหลนขวา วนกันเอง มัดกันเอง เวลาเราเอามาล่ามจั่งซี้ก็นั่งเฝ้าครับ เพราะว่าบริเวณที่เราล่ามไว้จักไม้จักหินจักไอ้ตอจักเสานะ เดี๋ยวก็ไปของหันของนี้ นั่งเฝ้า เออ เอาเข้าไป เอากระโดดข้ามเขามาเอียงล่ะ เออ ก็ดื้ออีหลีเลยล่ะ ท้องท่านนี่ <laughs> เอาบางนั้นก็หมุน <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวาเสือกมัดเจ้าของละบาดนี่ เอา โอ้ย โหดไป นี่ขนาดมัดเสือกเลยพี่น้อง ถ้าบ่มัดสิปานใด ครับ สนับสนุนไอ้ช่องแชมป์ฟาร์มแฟะน้องทองเพิ่มครับ เป็นช่องของนายโยกันนาแววเพิ่นดูแลน้องทองเพิ่มเนาะครับเนาะกับน้องทองอุไรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นได้ครับ ผู้ใดอยากเห็นความน่าฮักสดใสของน้องสองโตก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับขอบคุณทุกช่องทางที่ในการสนับสนุนครับการเข้ามาชมวิดีโอคลิปวิดีโอเบิ่งโฆษณาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับ ยูทูบเบอร์ครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทางบ้านน้องอิงเนาะครับเนาะสำหรับเรื่องราวต่างๆก็ให้มันดำเนินการไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเฮาก็มามีความสุขกับน้องๆทางด้านบ้านน้องอิงดีกว่ามีความสุข เห็นเพิ่นหาอยู่หากินก็มีความสุขแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวสิเอาเพิ่นขยับไปลามทางพุ่นไปให้กินอยู่ในกันแท้ตอนนี้เพิ่นกินอยู่นี่ก่อน สวัสดีครับ